เปล่าเนี่ย
ยิ้มจ้ะ
ยิ้มอะไรเนี่ย
ยิ้มมะขามเปียกจ้ะ
ใครสอนเนี่ย
พี่ชายสอนมาเพคะ
มันน่ารักนะ
ยิ้มปกติก็พอยิ้มมะขามเปียกอะไรมึง
น่ารัก
กูตกใจนึกว่าชักซะแล้ว เจียมใจ
จ้ะ
เอายิ้มสวยๆปกติก็พอ
ได้จับจวน
แจ๋ว แจ๋ว
น้ำเพคะ
อย่างนี้ละสวย
ตกตะลึงนะ ไม่คิดว่าจะเจอสาวบ้านป่าสวยขนาดนี้
โอ้ หวย อี แบะ
อะไร สวยแท้ มันต้องสวยแท้ไม่ใช่สวยแทะ
โอ้ยอีแบะ
สวยดีแท้
อีแบะ
ไม่ต้องอีแบะ
โอ้ย
พี่ร้องเองดีกว่า
แสดงว่ามองคนล่างแน่เลย
มองน้องเจ้าสาวเจียมใจและจะยามยายายามยา
นี่เป็นลิเกที่ไหนเนี่ย
อะไร
ตกใจความสวย
อายเขาไหม
ทำไม
เล่นลิเกมาเปิดหน้าคณะลุงฟ้ามาร้องอะไรน้ำใหญ่ใหญ่อะไรเนี่ย
ขอโทษ
น้ำไหลไหล
แล้วกูต้องร้องไงล่ะ
ดู มองน้องเจ้าสาวเจียมใจ จนน้ำเย่เย่เย่
เฮ้ย
แม่งร้องยาก
มึงก็พอกูแหละ
เหี้ย
มองน้องเจ้า สาวเจียมใจ ทำไม สวย ไปหมด
เล่นหน้า อะไร น้องก็บอกกำลังชอบน้องก็บอกกำลัง
สุรพลสุรพล
ดูความสวย หมดจด เธอสวยเธอสด ศักดิ์ศรี เพื่อมีลายเสือแต่เหลือเพียงเศษเพราะเจอ ที่เด็ด ของดี
น้ำเลยค่ะ
เอาน้ำให้พี่หน่อยนะ ชื่ออะไรนะจ๊ะ
ตา
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
โอ้
อยากรู้จักจังเลย
ปาก
ถูกแล้ว
แล้ว
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
คนที่นี่ส่วนใหญ่ มีแค่เด็กน้อยที่พกตังมา คนโตไม่ค่อยมีตังกัน ครับ
พ่อพาน
พระเจ้าค่ะฝ่าบาท
ถ้าหากแม้ว่าการเจรจาในค่ำคืนนี้
พระเจ้าค่ะ
ข้าพเจ้าเล็งเห็นว่ากว่าจะคุยกันเสร็จ ก็คงจะถึงเช้าตรู่เป็นแท้
ใช่พระเจ้าฝ่าบาท
และข้าพเจ้าก็ต้องกลับสู่แผ่นดินไปเอาเงินในท้องพระคลังมาให้ท่าน
พระเจ้าค่ะฝ่าบาท
เอาอย่างนี้ดีไหม
เอาอย่างไรพระเจ้าค่ะ
คืนนี้ให้ข้าพเจ้านอนที่นี่กันเสียก่อนสักคืนหนึ่งและพรุ่งนี้เช้าพ่อพรานพร้อมด้วยครอบครัวเข้าเมืองพร้อมกับม้าทองไปรับสวยสาอากรที่นั่น
ก็ได้พระเจ้าค่ะฝ่าบาทไม่มีปัญหาพระเจ้าค่ะ
ว่าแต่มีห้องนอนให้หรือเปล่า
มีพระเจ้าค่ะ
นอนห้องไหนกันแล้ว
ห้องกลาง
ห้องกลางและเจียมใจนอนห้องไหน
ห้องข้าง
ห้องข้างๆใช่
ถามทำไมพระเจ้าค่ะ
อยากรู้ว่าเฉยๆจะได้ไม่ต้องไปที่นั่น
ใช่
ห้องผู้หญิงได้เป็นส่วนตัว
ลูกธนูนี่มันแหลมนะพระบาท
เออ
เอาไว้ล่าสัตว์อย่างเดียว
งั้นเดี๋ยวข้าขอไปพักก่อนนะ
พระเจ้าเชิญเสด็จพระเจ้าค่ะพักผ่อนให้เต็มที่
ไปเถอะน้องๆแยกย้ายไปพักไว้เจอกันนะ
เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ
เพคะ
เจ้าเนี่ยมองน้องกูแปลกๆอะเจ้าเนี่ย
โชคดีฝ่าบาท เจ้าแปลกๆ
แห่พ่อองสิ
นี่แหละลูกยำ
พ่อ
ทั้งสามคนที่เขาต้องการม้าทองจากพ่อที่พ่อจับมาได้
อ๋อแล้วทำไมพ่อไม่ให้เขาไปล่ะจ๊ะ
จะให้เขาได้ยังไงล่ะลูกเพราะม้าทองตัวนี้ถ้าเกิดเอาไปขายเองหรือว่าแล่เนื้อขายเนี่ยเราร่ำรวยมหาศาลแล้วนะเจียมใจลูก
แล้วพ่อจะทำยังไงต่อ
จะทำยังไงล่ะลูกในเมื่อพ่อไม่อยากให้ม้าทองตัวเนี้ยไปอยู่กับพระองค์ท่านทั้งสามมีหนทางเดียวเราต้องฆ่าม้า
ต้องฆ่าถูกต้อง
ฆ่าม้า
ใช่
ใช่
เพราะวันนี้มันเป็นวันพระ15 ค่ำ
ถูก
พ่อไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
โอ้โหเฮียหน้าไม่น่าทำบุญเลย
เจียมลูก
จะพ่อ
ช่วยเชือดคอม้าให้พ่อหน่อยได้ไหมวันนี้ เอาแค่ให้มันตายปุ๊บ
โอ้ย
เดี๋ยวที่เหลือพ่อแล่เอง
พ่อ เจะไม่เคยฆ่าสัตว์ใหญ่สักครั้งเลย
เอา
แล้วจะทำได้เหรอ
หลับตาเชือดก็จบแล้วเจียมลูกพ่อนึกว่าเห็นกับพ่อวันเดียวใช่
เหมือน
ออกเสิร์กแตกที่ผ่านหมดแล้ว นะเจียมวันเดียวพ่อขอวันเดียวจริง
วันเดียวพี่โจรแล้วทำไมแกไม่ฆ่าล่ะ
เหมือนเชื่อ วันนี้วันพระ15 ค่ำ
ไอ้จวง
พี่ ต้องไปละหมาดพี่นับถืออิสลาม
หน้าตา
ไอ้จวงมันก็ถือศีลเหมือนพ่อลูก
แล้ว ไหนล่ะพ่อ
ไอ้จวน ไปเอาม้ามาแล้วเอามีดไปให้
พ่อ ได้พ่อเดี๋ยวผมไปเอาม้ามา
เจียมใจด้วย
โอ๊ย พี่ไปทำได้ไหม
ฝืนใจ
ตอนนี้ม้าหมดแรงครับ
แล้วลูก
กฤษดาบอกว่าไม่เคยเล่นเรื่องอะไรเหนื่อยกว่าเรื่องนี้
ขนาดลำโพงยังช็อตได้เราจะมีตังค์เหรอ จริงๆมาร์คฉันต้องขี่รอตรงนี้นะ เข้าใจไหมเนี่ย พูดได้คำเดียวเลย แสดงว่าเป็นของชอบพูดได้คำเดียวเลย มาแล้ว
พี่จวน
อะไร
มายัง
ไหนละมาน่ะ
มึงออกไปมึงเห็นนะตัวทองทองเหลืองๆมึงฆ่าเลยมึงฆ่าไปฆ่าไก่อะ
ม้าสีทองด้วยเหรอ
สีทอง
เฮ้ยพี่ไปทำมา
เจียม เจียมอย่าให้พลาดนะลูกพอมาเงยคอปั๊บปาดเลย ปาด
ปาดคอเลยเหรอ โอ้ย
ไปลูก ทำเพื่อพ่อลูก
เอาวะ ฆ่าก็ฆ่าวะ
เอาเลย เรียบร้อยไอ้จวนเรียบร้อยแล้วมารอฮีแล้ว
โอ้ย พ่อ
ฆ่าเลยมึงฆ่าเลย นี่แหละยิ้มมะขามเปียกที่กูบอกอะ ไอ้เจี๊ยบฆ่าเลย
พ่อ
จ๋า
ฉันฆ่าไม่ได้
ทำไมเลยลูก
เจียมจะเอามา
เฮ้ยเจียม
ไม่อะพ่อเจียมจะเอามา
เจียมหยุดก่อนลูกถึงกับตับแตกเลยนะลูก เล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับมาเจียมเชื่อพ่อเจียมเดินไม่เป็นเลยลูก
ไม่อะเจียมฆ่าไม่ได้
แล้วเจี๊ยบจะทำอะไรอะ
เจียมจะเอามา
เฮ้ยหยุด
ไอ้เจี๊ยบมึงคิดดีแล้วเหรอ แค่คนก็แย่แล้วนะ เฮ้ย มึงอะ มองอะไรน้องกู
อะไร
ถือปิดไว้ เฮ้ยมึงชอบน้องกูเหรอ มึงชอบน้องกูตรงไหนอะ กูว่าแล้วไงเจียม
เฮ้ย
กูว่าแล้ว มาแม่งคิดไม่ซื่อ
อะไร
คืนนี้มึงนอนมึงใส่กางเกงในที่ล็อกได้เลยนะ
พี่จวน
มึงล็อกก่อนไปเลยนะ
แกบ้าหรือเปล่าเนี่ยมันเป็นภาษาม้าพ่อ ม้าน่าเอ็นดูขนาดนี้พี่ม้าน่าสงสารอ่ะ จิมข้าวไม่ลงหรอกจ้ะพ่อ
ทำไมล่ะลูก
ถ้าอย่างนั้น
อะไรลูก
พี่ม้าเนี่ยเจมขอได้ไหมพ่ออย่าฆ่าพี่ม้าเลย
ขอไปเลี้ยงเหรอลูก
เดี๋ยวเจียมอ่ะจะรับผิดชอบชีวิตพี่ม้าเอง
เจ้าแน่ใจนะลูก
จ้ะ
ว่าเจ้าทนไหว
ทนไหวสิ
เจียมมึงจะเลี้ยงเหรอ
ใช่
แล้วมึงรู้เหรอม้ามันเลี้ยงง่ายเลี้ยงยากอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
มึงรู้เหรอว่าม้ามันกินอะไร
ไม่รู้
เนี่ยม้า มึงชอบกินอะไรอ่ะ
นี่ไง
ไหนดูสิมีตรงไหนเสียบม้าย่างมั้ง คนแถวนี้เขาย่างขายกันเหรอ
พี่จวน
ฮะ
มา
ทะลึ่ง
นี่กูหน้ารอไหม เหมือนเจมส์จิไหม เหมือนพระเอกโอป้าไหม และนาคเหมือนอะไร แล้วไอ้จวน
อะไร
พ่อขายหน้าให้มึง
ไม่เอา
ทำไม
มันยับไปแล้ว
ถวยลูกเหี้ย โอเคจวนอุ้ยเจียม
อะไร
เจียม
จวดกูอยู่นี่กูอยู่นี่
แต่ว่า
เจียม
จะพ่อ
นี่เจียมตั้งใจจะดูแลม้าตัวนี้ใช่ไหมลูก
ใช่
โอเคถ้าอย่างนั้นพ่อยกม้าตัวนี้ให้กับเจ้า
ขอบคุณจ้ะพ่อ
จ้ะ
ไม่ฆ่าพี่ม้านะ
โอเคจ้ะ ชีวิตนี้ ม้าตัวนี้เป็นของเจ้า
จ้ะ
ยังไงก็เบาๆหน่อย อย่าหักโหมนะ ลูกเจียมกูและตัวเล็ก กูรู้สรรพคุณมึงอยู่ <laughs> นะกูป้า ดูกระท่อมกูด้วย
ทำไมอ่ะ
กระท่อมกูก็จะพังแหล่ไม่พังแหล่ อย่าหักโหมนะกูขอร้อง กูไหว้มึงแหละ นะ กูไปก่อนนะมา เจียม
จ้ะพ่อ
ดูแลให้ดีนะ เล่นม้าได้แต่อย่าให้ม้าเล่นเรานะลูก
เดี๋ยว โถพ่อนี่พูดอะไรไม่รู้
โอเค
ทะลึ่งมึงเนี่ย
ไปก่อนนะ
ดูแลดีๆพี่เชื่อว่าเองเลี้ยงได้ม้า
ดูแลดี
ขนาดช้างก็ยังเลี้ยงได้เลย ขนาดม้าก็ต้องเลี้ยงได้
พี่จวน พี่มาไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวต่อไปนี้นะเจียมใจจะเป็นคนดูแลพี่มาเองจ้ะ ไปด้วยกันนะ
รู้สึกถูกชะตากับม้าตัวนี้ และเจ้าม้าทองก็ถูกชะตากับคนนี้เหมือนกันครับ ไม่พยศใส่เลย